นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาชมพิธีปิด
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
งานประจำปีวัดอ้อมน้อยนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้กำลัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เก็บแบงค์ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวยงามมาก
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาปทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ สาธุ
ทำบุญลงศพ
มานิปัจจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
นะครับ ก็ รับประทาน พระบรมสารีริกธาตุ
ตั้งนะโมสามจบนะครับพร้อมๆกัน นะโมสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ อิมานิมะยังภันเต บังสกุลจีวรานิ สัปปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ตัง หิตายะ
ครับพิธีถวาย
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผ้าป่านะครับ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
งานปิด
ขอน้อมถวาย
พิธีปิด
ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งหลายเหล่านี้
นี่นะครับที่แขวนอยู่นี่คือเป็นประทัดนะครับ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น่าจะประมาณเป็นแสนนัดอ่ะ
มีบิดามารดา
เยอะมากเลย เป็นแสนแสน
ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย
แล้วก็มี
เจ้ากรรมนายเวร
ป้าย
พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง จงมารับ บุญกุศล ตลอดกาลและนานเทอญ
นี่คือโยนเหรียญ ไฟสวยงาม นี่คือประทัดนะครับ เป็นหมื่นๆนัดเลย ทำบุญกระเบื้อง นะครับ ทำบุญกระเบื้อง
โอเคครับผมมาแล้วเอาขยับเข้ามาใกล้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะได้รางวัลแรกหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว
เมื่อคืนเขาก็ได้แบบว่าคนนี้
ไม่ใช่จำผิดคนแล้ว
อันนี้สองผู้จับมาแล้ว สามสิบสามสีชมพูอยู่ตรงไหนคะ
สีชมพู
สามสิบสามสีชมพูหนึ่งเก้าอยู่ตรงไหนคะ
มาเลยเชิญ
หนึ่งเก้าสีชมพูอยู่ตรงไหนคะ
หนึ่งเก้า ไม่มี
ไม่มีหนึ่ง
สอง
สาม
โอเคสละสิทธิ์ครับจับใหม่
สีเหลืองสามสิบหกอยู่ตรงไหนคะ
สีเหลืองสามสิบหก